สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูขมิ้นอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ระดับของภาษาค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียน มิใช่แค่ใช้เพียงเพื่อให้รู้เรื่องเท่านั้นนะคะเด็กๆ แต่ยังต้องใช้ให้ได้ผลดีอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับบุคคลและกาลเทศะอีกด้วยนะคะ เพราะถ้าหากใช้ไม่ถูกต้องเหมาะสมแล้ว ย่อมเป็นเหตุให้เกิดอุปสรรคในการสื่อสารได้ด้วยเช่นกันนะคะ ระดับภาษา หมายถึง ถ้อยคำที่ใช้โดยพิจารณาตามโอกาส หรือกาลเทศะ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เป็นผู้สื่อสาร และตามเนื้อหาที่สื่อสารนั่นเองค่ะ เพราะคนในสังคมมีหลายกลุ่มหลายชนชั้น ตามสถานภาพ อาชีพ หรือถิ่นที่อยู่อาศัย ภาษาจึงมีลักษณะแตกต่างกันไปหลายระดับตามกลุ่มคนที่ใช้ เช่น คุณวุฒิ วัยวุฒิ ชาติวุฒิ ก็คือ คุณวุฒิ อายุ และชาติกำเนิด ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ซึ่งเราต้องควรรู้ว่าต้องใช้ภาษาอย่างไร โดยจะมีทั้งหมด สาม ประเภทนั่นเองค่ะ ระดับของภาษาจะแบ่งออกกว้างๆได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ภาษาระดับทางการ สอง ภาษาระดับกึ่งทางการ และ สาม ภาษาระดับไม่เป็นทางการ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ภาษาปากนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่ภาษาระดับแรกกันเลยนะคะ ภาษาระดับทางการ เป็นภาษาที่ใช้ในที่ประชุมอย่างมีแบบแผน เช่น การปาฐกถา การกล่าวสุนทรพจน์ การกล่าวเปิด ปิด การประชุม หรือใช้ในการเขียนข้อความที่ปรากฏต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ เช่น ตำราวิชาการ ประกาศของราชการ จดหมายราชการ หรือจดหมายธุรกิจ ซึ่งถ้อยคำที่ใช้จะมีลักษณะตรงไปตรงมา อาจมีศัพท์เทคนิคหรือศัพท์วิชาการบ้าง การใช้ภาษาในระดับนี้ต้องสื่อสารให้ได้ผลตามจุดประสงค์ โดยประหยัดทั้งถ้อยคำและเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เรามาต่อกันที่ภาษาระดับกึ่งทางการนะคะ ภาษาระดับกึ่งทางการจะมีทั้งที่ใช้ในการพูดและการเขียนที่ไม่เป็นพิธีการมากนักสักเท่าไหร่นะคะ เช่น การสนทนากับผู้ใหญ่ การบรรยายในชั้นเรียน การพูดในที่ประชุมกับผู้ฟังทั่วๆไป การแนะนำตัวบุคคล การเขียนจดหมายธุรกิจ ข้อเขียนในวารสาร หรือนิตยสาร รวมไปถึงการพูดออกอากาศทางวิทยุและโทรทัศน์ บทความต่างๆในหนังสือพิมพ์ และยังรวมไปถึงนิยาย เรื่องสั้นอีกด้วยนะคะ ซึ่งการใช้คำจะใช้ศัพท์วิชาการเท่าที่จำเป็นเท่านั้น และอาจมีถ้อยคำที่แสดงความคุ้นเคยปนอยู่บ้างก็มีนะคะ ภาษาระดับไม่เป็นทางการ ภาษาระดับไม่เป็นทางการ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ภาษาระดับปากนั่นเองนะคะ ภาษาระดับปากเป็นภาษาที่ใช้พูดมากกว่าการเขียนค่ะ มักใช้พูดในชีวิตประจำวันเป็นส่วนใหญ่ เป็นภาษาที่ใช้สนทนาระหว่างคนที่คุ้นเคยกัน สนิทสนมใกล้ชิดกันนะคะ เช่น ในครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะ ภาษาที่แทรกในบางตอนของนวนิยาย เรื่องสั้น หรือละครเพื่อความสมจริง การเขียนจดหมายส่วนตัว ลักษณะของภาษาระดับปากมักจะมีคำแสลง คำย่อ และคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ และอาจจะมีคำที่ไม่สุภาพปะปนอยู่ด้วยนะคะ และรวมไปถึงการใช้ภาษาถิ่น ก็จัดว่าเป็นภาษาระดับปากเช่นเดียวกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยที่กำหนดระดับภาษาพร้อมๆกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ต่อมาเรามาดูกันที่ปัจจัยที่กำหนดระดับภาษากันบ้างนะคะนักเรียน ซึ่งก็มีหลากหลายเลยที่ทำให้การใช้ภาษาระดับนั้นแตกต่างกันออกไป หนึ่ง โอกาสและสถานที่ เช่น การสื่อสารกับคนกลุ่มใหญ่ในที่ประชุม ที่สาธารณะ ตลาด ร้านค้า หรือที่บ้าน ต้องใช้ระดับภาษาที่แตกต่างกันออกไป สอง สัมพันธภาพระหว่างบุคคล เช่น การเป็นเพื่อนสนิทเพิ่งรู้จักกัน หรือคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ย่อมจะใช้ระดับภาษาต่างกัน อย่างไรก็ดี ปัจจัยนี้ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยข้อที่หนึ่ง เช่น บุคคลที่เป็นเพื่อนสนิทกัน แต่เมื่อพูดกันในที่ประชุม ก็ไม่อาจจะใช้ภาษาระดับเดียวกัน เหมือนกับที่เคยใช้เมื่อสนทนากันตามลำพังได้ สาม ลักษณะของเนื้อหา เนื้อหาของสารส่วนใหญ่มีความสัมพันธ์กับโอกาสในการสื่อสารระดับภาษา ในบางกรณีพูดถึงเนื้อหาอย่างเดียวกัน อาจใช้ภาษาต่างๆกันได้ทั้งสามระดับ สี่ สื่อที่ใช้ส่งสาร เช่น จดหมายส่วนตัวผนึกซอง ไปรษณียบัตร การบอกต่อๆกันไปด้วยปาก การพูดทางเครื่องขยายเสียง การพูดทางวิทยุกระจายเสียง หรือโทรทัศน์ ย่อมใช้ภาษาต่างระดับกันนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือปัจจัยที่กำหนดระดับภาษานั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะนักเรียน ซึ่งจะเรียงลำดับตั้งแต่ภาษาระดับทางการ ภาษาระดับกึ่งทางการ ไปจนถึงภาษาระดับไม่เป็นทางการค่ะ บริโภค รับประทาน กิน ยัด เจรจา สนทนา พูด จำนวนมาก มากมาย เยอะแยะ ตระหนี่ หวง งก ทุจริต คดโกง ขี้โกง บิดา คุณพ่อ พ่อ มารดา คุณแม่ แม่ ศีรษะ หัว กบาล และสุดท้ายให้เด็กๆลองเปลี่ยนภาษาปากให้เป็นภาษาทางการกันนะคะ ผัวเมีย ภาษาระดับทางการ เราจะใช้คำว่าอะไรคะ คำว่า สามีภรรยานั่นเองค่ะ คำว่าแม่ ภาษาระดับทางการ เราจะใช้คำว่า มารดา โรงหนัง ภาษาระดับทางการ จะใช้คำว่า โรงภาพยนตร์ค่ะ สแตมป์ ภาษาระดับทางการ จะใช้คำว่าอะไรดีคะ ใช้คำว่า ดวงตราไปรษณียากรค่ะ เผาศพ ภาษาระดับทางการ เราจะใช้คำว่า ฌาปนกิจศพนะคะ ใบรับรอง ภาษาระดับทางการ เราจะใช้คำว่า หนังสือรับรอง ปั๊มตรา ตีตรา ภาษาระดับทางการ เราจะใช้คำว่า ประทับตรา และใบขับขี่ ภาษาระดับทางการ เราจะใช้คำว่า ใบอนุญาตขับรถยนต์นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน กับเนื้อหาในเรื่องของระดับภาษาไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ระดับภาษาแบ่งออกเป็นสามระดับดังนี้ค่ะ ภาษาระดับทางการ ภาษาระดับกึ่งทางการ และภาษาระดับไม่เป็นทางการ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาปากนั่นเองนะคะ เรามาดูโอกาสและสถานที่ และลักษณะภาษาที่ใช้ของภาษาระดับทางการกันก่อนนะคะ ภาษาระดับทางการนะคะ จะใช้ในการอภิปรายหรือการประชุม รายงานวิชาการ ประกาศทางการ จดหมายราชการ และจดหมายธุรกิจนั่นเองค่ะ ส่วนภาษาที่ใช้นะคะ จะเป็นภาษาทางการ ถ้อยคำตรงไปตรงมา มีศัพท์เทคนิคหรือศัพท์วิชาการบ้างนะคะ ต่อไปภาษาระดับกึ่งทางการ จะใช้ในโอกาสที่มีการประชุมกลุ่มย่อย การอภิปราย การเสวนา และการบรรยายในชั้นเรียนนั่นเองนะคะ ส่วนลักษณะภาษาที่ใช้ก็คือ จะใช้ภาษาเขียนนะคะ แต่จะมีภาษาพูดแทรกอยู่บ้างนะคะ ต่อมาภาษาระดับไม่เป็นทางการหรือภาษาปากนะคะ จะใช้ในการสนทนาในเรื่องส่วนตัวนะคะ การทักทายระหว่างกลุ่มคนสนิทใกล้ชิดกันนะคะ ส่วนลักษณะภาษาที่ใช้ของภาษาปากหรือภาษาไม่เป็นทางการก็จะใช้ภาษาพูด จะมีคำแสลงหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำคะนองนะคะ จะมีภาษาถิ่น การใช้ภาษาถิ่นก็จัดอยู่ในการเป็น ภาษาระดับไม่เป็นทางการนะคะ จะใช้ในวงจำกัด เช่น ครอบครัว เพื่อนสนิทใกล้ชิดกัน อยู่ในสถานที่ส่วนตัว เช่น บ้าน หรือห้องที่เป็นส่วนตัวนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ในเรื่องของระดับภาษา นักเรียนกลับไปทบทวนอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ